เซตนี้ค่ะเป็นเซตที่คุณแม่ๆจะต้องถูกใจนะคะ เพราะว่าเซตเนี้ยได้แป้งที่คุณแม่ๆอยากได้ค่ะ ได้แป้งฝุ่นค่ะ ที่แป้งฝุ่นสีเบจสีเนื้อแบบนี้เลยนะคุณแม่ๆแป้งฝุ่นสีเนื้อที่สำคัญเป็นแป้งฝุ่นที่ลูกๆเล่นแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะตกแตกนะคะ มีพัฟให้แยกแป้งแยกได้ถึง 5 ชิ้นนะคะ ทุกคนค่ะเป็น palette สี Daily สีที่อยู่ใน palette สี Daily ค่ะลิปนะคะลิปเบอร์1ค่ะ สีสดใสลิปหอมๆเลยนะ blush on น้องหมี เป็นโทนชมพูที่แบบน่ารักแบบนี้นะแล้วก็จะอยู่ในโทนนี้นะคะ กระเป๋าหัวใจที่เป็น palette สี Daily ค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังได้สีทาเล็บที่เป็นสีม่วงค่ะ สีนะคะที่อยู่ในเซต Daily ค่ะ ได้กระเป๋าค่ะชิ้นที่ 5 ได้กระเป๋า glitter น้องหมีตัวนี้นะคะ เป็นเซตที่คุณแม่บอกว่าเฮ้ยได้แต่งครบไปถึงเล็บแล้วแป้งเป็นสีเบจสีเนื้อคือถูกใจเด็กๆ ทุกชิ้นในเซตเลยค่ะ กดตะกร้าจัดไปนะคะคุณแม่